คือมีรายได้ใช้จ่ายให้ระมัดระวังอย่าใช้จ่ายเกินตัว เพราะไม่แน่ว่าพรุ่งนี้จะมีรายได้ไหมเป็นต้นไม้ที่ไม่เจริญเติบโตแล้วก็มันก็แห้ง ไปเรื่อยๆไม่มีการดูแลไอ้บางกิ่งของต้นไม้เนี่ย ก็ได้รับสิทธิพิเศษ จากตัวต้นคือได้รับ เงินทองได้รับการบำรุงพิเศษในกิ่งนั้นมันอยู่ได้เรียกว่าระบบราชการระบบการปกครองเนี่ยนะ แต่กิ่งอื่นๆที่ไม่ได้รับสิทธินี้มันก็จะเหี่ยว ตายไปหมด แต่ในกิ่งนี้ก็อาศัยเงินจากไอ้กิ่งที่เหลือๆนะ น่ากลัว น่าสลด หดหู่ใจ เป็นต้นไม้ที่ไม่เจริญเติบโตแล้วก็มันก็แห้ง ไปเรื่อยๆแห้งที่โคนต้นที่รากลงไปเรื่อยๆนะฮะ แล้วก็ ไม่มีการดูแล นะไอ้บางกิ่งของต้นไม้เนี่ย ก็ได้รับสิทธิพิเศษ จากตัวต้นคือได้รับ เงินทองได้รับการบำรุงพิเศษในกิ่งนั้นมันอยู่ได้เรียกว่าระบบราชการระบบการปกครองเนี่ยนะ แต่กิ่งอื่นๆที่ไม่ได้รับสิทธินี้มันก็จะเหี่ยว ตายไปหมด แต่ในกิ่งนี้ก็อาศัยเงินจากไอ้กิ่งที่เหลือๆนะ ฮะมันก็จะเป็นอย่างนี้แล้วมันก็จะ น่ากลัว น่าสลด หดหู่ใจ ที่ทำไมประเทศที่เคยเจริญรุ่งเรือง เมื่อ10 กว่าปีที่แล้วนี่เอง จนคนกล่าวขานกันไปว่าเป็นอันดับ2ของเอเชียรองจากสิงคโปร์เดี๋ยวนี้ทำไม ตกต่ำได้ขนาดนี้ แล้วทำไมไม่คิดจะแก้ไขกัน ตามที่พระพุทธเจ้าบอกอะฮะ คือมีรายได้ใช้จ่ายให้ระมัดระวัง นะฮะอย่าใช้จ่ายเกินตัว เพราะไม่แน่ว่าพรุ่งนี้จะมีรายได้ไหมนะฮะแต่ถ้าผมบริหารรัฐบาล หนึ่งผมจะกลับมาสร้างความเชื่อมั่น โดยกฎหมายจะต้องมีความยุติธรรมแล้วกฎหมายที่มันไม่ดีอะที่ไม่เคยมีสาระที่ออกมาเยอะแยะเนี่ยนะกฎหมายปิดปากประชาชนเนี่ยมันต้องเลิกไป แล้วก็มี การวิ่งเต้น อย่างกรณีบริษัทรถยนต์ใหญ่ๆเงี้ยได้เงี้ยผมว่า วิ่งเต้นถึงระดับศาลมีชื่อศาลด้วยซ้ำไปเงี้ยมันเป็นไปไม่ได้ นะฮะอันที่สองก็คือผมจะดูแลค่าเงิน ให้แข่งขันได้ คือว่า เงินเรากับเงินมาเลเซียเนี่ยมันจะต้อง มีค่าใกล้ๆกันก่อนมีการปฏิวัติ ตอนนั้น1ริงกิตมาเลเซียเนี่ยมันแลกได้10 บาท เดี๋ยวนี้1ริงกิตมาเลเซียแลกเหลือ7 บาท 50อะฮะ <laughs> หมายความว่าได้มา1เหรียญเนี่ย <coughs> ถ้าอยู่มาเลเซียได้เงินเต็ม แต่ถ้าอยู่เมืองไทยเงินหายไป 25% เพราะว่า แลกเงินบาทได้น้อยลงอ่ะผมก็จะทำให้ เกษตรกรทั้งหลายเวลาขายของผ่านโรงสีผ่านบริษัทผู้ส่งออกแล้วได้เงินมาเนี่ย แลกเป็นเงินบาท ได้มากขึ้น ข้าวก็จะเกวียนละ 7-8 พันตอนเนี้ย มันก็จะขึ้นถึง 12,000 13,000 โดยผมไม่ได้ไปกู้อะไรมาเลยนะ คือคุณได้เงินมา เหรียญมาเท่าเดิมนะคุณแลกบาทได้มากขึ้น นะตอนนี้1เหรียญ สหรัฐเนี่ย 4.1 ริงกิต เพราะนั้นถ้าเทียบเมืองไทยมันก็ต้องประมาณ40 บาทไทยใช่ไหม เมื่อปีประมาณ 56 เงี้ย แต่เดี๋ยวนี้1เหรียญสหรัฐแลกเหลือ31 บาทอ่ะ คุณขายของเท่าเดิมอ่ะคุณแลกตังค์หายไป 25% อ่ะ นะค่าลงค่าแรงก็ขึ้นไม่ได้เพราะว่าค่าของขายยังจะขาดทุนเลย อย่างเงี้ยไอตัวนี้ก็เป็นตัวหนึ่งที่จะช่วยเรื่องของการส่งออกสินค้าอย่างเดียวนะ แต่นี้เรื่องของการท่องเที่ยวเนี่ยคุณจะทำยังไงปัจจุบันคุณทำผิดมาหมดหนึ่งคุณต้องสร้างความเชื่อมั่น สองคุณต้องฉีดวัคซีนตัวที่คนเขาใช้กัน แล้วเขาถึงจะมั่นใจถึงแน่ใจเขาถึงมาท่องเที่ยวนะฮะ ไม่ใช่คุณไปซื้อ วัคซีนที่ผิดฝาผิดตัวมาแล้วบังคับประชาชนเนี่ยอันนี้มันระบบเผด็จการแล้วไม่ใช่ระบบประชาธิปไตยแล้ว อันอย่างเงี้ยมันก็จะแก้ขึ้นได้มากแล้วคุณก็จัดการศึกษาให้ ผู้ซื้อการศึกษามีอำนาจ โดยโอนงบประมาณเหมือน30 บาทรักษาทุกโรคเนี่ยให้ผู้ซื้อเป็นผู้ใช้ การศึกษาก็จะแข่งขัน ก็จะเรียนรู้ได้มากขึ้นคุณเลิกปิด กระทรวง ICT ที่จะสั่งห้ามนู่นห้ามนี่ห้ามนั่นเนี่ยนะฮะ คือเขามีกระทรวงเพื่อเปิดประเทศไม่ใช่มีเพื่อปิดประเทศหรือเที่ยวจับผิดคนนะฮะอันเนี้ยมันก็จะช่วยให้ประเทศดีขึ้นแล้วก็ปล่อยให้ เด็กๆเยาวชนรุ่นใหม่ได้รับวัฒนธรรม ที่เป็นสิทธิเสรีภาพเป็นประชาธิปไตย ไม่ใช่บอกว่าวัฒนธรรมดั้งเดิมสมัยอยุธยาแล้วคุณก็ทำอย่างนี้ นะ อันเนี้ยมันก็จะ ช่วยให้ดีขึ้นนะครับก็เป็นลักษณะอย่างนี้ อันนี้มันรอบที่3แล้วในเรื่องของ การระบาดของโรคโควิดเนี่ย ซึ่งมันเพิ่งเริ่มเท่านั้นเองคือก่อนนี้ คนไม่สบายคนติดเชื้อเป็นระดับ 10-20 ใช่ไหมผมคิดว่ามันมีโอกาสถึงหมื่นเลยนะ ถ้าทำกันอย่างนี้นะ เสร็จแล้วคนตายเดี๋ยวนี้วันละ 40-50 คนแล้วนี่อ๋อมันก็เป็นเรื่องใหญ่แล้วมันกำลังลึกลงไปเรื่อยๆฮะจริงๆปีนี้เนี่ย เขาคาดการณ์ว่าประเทศไทยจะโตถ้าทำดีๆนะโตกลับมาประมาณ 4% แหละ แต่วันนี้ไตรมาสแรกติดลบไปแล้ว 2% กว่าๆส่งออกดีขึ้นนิดหน่อยเท่านั้นเองอย่างอื่นหายไปหมดเลย นะฮะการท่องเที่ยวเคยรายได้ 10% ของ GDP 40 ล้านคนเดี๋ยวนี้หายไปมา ได้ถึงแสนไหมแล้วก็มีบางคนบอกโอ้ไม่พึ่งการท่องเที่ยวแล้วคุณจะไปพึ่งอะไรคุณไม่มีเทคโนโลยีอะไรต่างๆโอ้ไม่พึ่งการส่งออกแล้วคุณจะพึ่งอะไรในเมื่อไอ้สิ่งที่คุณส่งออกเนี่ยนะ มันก็ไม่ใช่สิ่งที่ ล้ำค่าจนคนหาที่อื่นไม่ได้คุณตั้งราคาไม่ใช่คุณส่งออกสินค้าพื้นฐานทั่วไป